สวัสดีทุกคนนะครับ สวัสดีครับอยู่กับช่องบิลลี่ รังสรรค์ Channel นะครับพี่น้อง มื้อนี้เราก็สิยำมาม่าครับ นี่ครับพี่น้องเดี๋ยวเราไปเบิ่งครับ เดี๋ยวเราไปเบิ่งกันเลยครับพี่น้องครับ นี่ครับลวกมาม่าก่อนครับพี่น้อง นี่
Wow.
พร้อมแล้วครับ เครื่อง เครื่องยำ เครื่องยำพร้อมแล้วครับพี่น้อง อันนี้ก็สิเป็นหมูยอเลยครับ รอลวกครับพี่น้อง ก่อนอื่นเราก็สิเอามาม่าขึ้นก่อนนะครับพี่น้อง พอแล้วไป นี่ครับพี่น้อง มาม่าขึ้นใส่จานไว้ก่อนครับพี่น้อง ใจเย็นกันครับ ขั้นตอนต่อไปเราก็สิเอาหมูยอลงนะครับพี่น้อง ลวกก่อนครับ นี่ครับ รอเดือดครับพี่น้อง นี่ครับพี่น้องเดือดแล้วครับ สุกแล้วครับพี่น้อง หมูยอเราก็สุกแล้วครับ มื้อนี้เป็นลูกมือเด้อครับพี่น้อง บ่ได้เป็นคนยำเองเด้อครับ มีแม่บ้านยำอยู่ครับ นี่คือน้ำยำครับพี่น้อง มีมะนาว มีพริก แล้วก็เอาน้ำตาลลงไปครับพี่น้อง
ผงนัว
นี่ผงนัวครับพี่น้อง ใส่หลายแซ่บหลายพี่น้อง น้ำปลา เนี่ยก็เอาน้ำปลาเติมลงไปครับพี่น้องครับ อืม เอา นี่แหละครับ แม่บ้านของเรา โอ้ย ข้างหลังมีรองเท้าเด้อพี่น้อง ขอโทษขออภัยด้วยเด้อ ห้องมัน ห้องมันน้อยครับพี่น้อง
ชิมชิมแป๊บ
อืม ชิมแล้วก็แซ่บบ่
สั่งมา
แซ่บแล้วก็จัดเลยครับพี่น้อง รอชมขั้นตอนต่อไปเด้อครับ
หวาน
อ้าว พร้อมแล้วครับพี่น้อง เทน้ำยำลงไปครับพี่น้องครับ เอาเอาเส้นลงไปครับ ทีนี้เราก็คนล่ะครับพี่น้อง โคเลโคเลจักหน่อยครับให้มันเข้ากันครับ นี่แม่บ้านของเรา สิถอยกล้องมาอีกจักหน่อยก่อน มันบ่เห็นแหม นี่ล่ะครับ กินก็ยากนำถ่ายคลิปนี่ล่ะพี่น้อง ครีเอเตอร์ของเรา
เรียบร้อย
เรียบร้อยแล้วครับพี่น้อง มาแซ่บๆนำกันเด้อครับพี่น้องครับ สำหรับคลิปนี้ก็เอาไว้ส่ำนี้ก่อนเด้อครับพี่น้อง รับชมอยู่จังหวัดใดอยู่อำเภอใดก็คอมเมนต์บอกกันได้เด้อครับ สวัสดีครับ